ให้ทุกคนวันนี้จอยพามาชม The Room St. Louis สาทรนะคะ แล้วก็นี่คือเลขห้องนะคะเข้ามาเลยห้องนี้อยู่ห้องมุมนะคะ จะรู้สึกว่าผมจอยนะคะกระพือเพราะว่าลมแรงเห็นไหมประมาณนี้นะคะ ก็คือลมดีนะคะ ห้องนี้คือห้องชั้น 23 ทั้งหมดจาก 24 ชั้นนะคะ พอเข้ามาปุ๊บ ดู นี่คือห้องของเจ้าของที่ซื้อไว้แล้วแต่งเองเช่นห้องตัวอย่างนะคะ เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นโซนโต๊ะทานข้าวเลยโต๊ะทานอาหารนะคะ แล้วก็พอมาฝั่งนี้ก็คือจะเป็นโถงนะคะ แล้วก็ทีวีนี้ให้ไปเลยนะคะ เป็นทีวีแบบโค้งนะคะ โค้งเว้าสวยเนาะดีมากเลยอะแล้วก็ฝั่งตรงนี้จะเป็น ระเบียงเธอระเบียงนี้นะคะ จะเห็นสะพานภูมิพล เธอดูวิว แล้วก็ระเบียงที่ตรงๆไปนี้นะคะ นี่คือทิศเหนือเอ้ยทิศใต้นะคะ แล้วก็ทิศตะวันออกฝั่งนี้ทิศตะวันตกฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นห้องนี้ไม่ร้อนเลย ไม่มีแดดส่องในเวลาใด ๆ เลยนะคะ สวยมาก แล้วก็พอเข้ามาอ่ะเดี๋ยวจอยปิดประตูให้ แล้วพอเข้ามาปุ๊บ ก็เนี่ยค่ะ โอ้โห ดู decorate มีการ built-in เรียบร้อยสวยงามเฟอร์นิเจอร์ใด ๆ ให้ไปตามนี้เลยนะคะ แล้วจอยก็จะพามาชมห้อง master ก่อนนะคะ ห้องนอนที่เป็นเตียงใหญ่ของเราอยู่ฝั่งนี้เลย นี่ดูสิ น่านอนสุดๆ ผ้าม่านก็ 2 ชั้นนะคะ แล้วก็ฝั่ง built-in ทีวีฝั่งนี้เป็นแบบนี้ข้างล่างมีตู้เก็บของมีโต๊ะเครื่องแป้งให้กับเรานะคะ แล้วก็มาโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนี่ ห้องน้ำมี shower สวยงาม อุปกรณ์วัสดุใด ๆ นะคะ ใช้ของดีมาก แล้วก็ อันนี้คือตู้ walk in closet นะคะ ตู้เสื้อผ้าของเราดูดิ มีการซ่อนไฟแบบนี้ด้วยอ่ะอู้งามอ่ะ ดีมากเลยสวยสุดๆนะคะ เข้ามาปุ๊บก็พร้อมอยู่ได้เลยไม่มีอะไรต้องให้ทำอีกแล้วนะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนอนเล็กมาด้วยเตียงขนาดเล็กนะคะ 3.5 ฟุตปุ๊บแล้วก็ดูวิว ดูห้องนอนนี้สิ ดูวิว มีโต๊ะปลายเตียงด้วยนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าที่แอบอยู่ตรงนี้ เน่ใช้พื้นที่ได้อย่างครบถ้วนเต็มที่เลยนะคะอ่ะอุ๊ยอ๋อเดี๋ยวเราปิดให้นะคะ <laughs> แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นชั้นวางของสวยงาม อันนี้มีตู้อะไรซ่อนอยู่อีกไหม ไม่มีแล้วเนาะเพราะมันเป็นคือตู้ข้างในนั่นแหละ นี่ก็เป็นกระจกให้เราได้ส่องดูตัวเรา แล้วก็ฝั่งนี้คือห้องน้ำดูดิ ชั้นวางของก็ดูดี ดูพี่เขาตั้งของซะดูดีมากเลย แล้วเนี่ยดูฝาเปลี่ยนฝาชักโครกคือยังอยู่เลยยังไม่เคยแกะเลยอะ่ะ ใหม่มากสวยมาก แล้วก็นี่ห้องน้ำค่ะ shower ที่ตั้งใด ๆ อะไรแบบนี้นะคะ ห้องนี้นะคะ 64.8 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ราคาขายอยู่ที่ 11 ล้านเท่านั้นนะคะ พร้อมอยู่ทันทีแบบนี้เลยขออภัยนะคะมีสิ่งหนึ่งที่ยังไม่พาไปดูนะคะนั่นก็คือครัว ครัวนี่ครัวสวย ข้างบนเก็บของได้เต็มที่นะคะ ทั้ง 4 บานนี้ แล้วก็ข้างตรงนี้ก็โอ้โหนี่ดูก๊อกอย่างใหญ่โตสวยงาม ซิงค์สวย ทุกอย่างสะอาดใหม่ตามขอบตามมุมทุกอย่างใหม่หมดเลยนะคะ เครื่องซักผ้าก็ใหม่ เออดีมากเลยอ่ะ ดูตู้เย็นสิ ตู้เย็นก็ใหม่ทุกอย่างใด ๆนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ 64.8 ตารางเมตรนะคะ 11 ล้านพร้อมอยู่ทันทีเลย ทิศระเบียงฝั่งนี้นะคะ ทิศตะวัน เอ้ย ทิศใต้อีกแล้วนะ ทิศใต้ ทิศตะวันออก แล้วก็ทิศตะวันตกแบบนี้นะคะ แล้วก็อยู่ชั้น 23 ทั้งหมดมี 24 ชั้น เพราะพี่เขาเลือกเป็นชั้น 23 รองจากสูงที่สุดนะคะ ก็ถ้ามีอะไรข้อมูลต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักทายถามไถ่เข้ามาหาจอยได้ หรือว่าโทรมาเลยนะคะ 0957899936 ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ